ก่อนชมคลิปนะคะ ก็ช่วยรบกวนกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ
สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะคะสำหรับคลิปนี้ค่ะก็เราจะมาพูดถึง Yakuza Like a Dragon ค่ะ ต่อความกาว สาวความเข้ม อาร์ พี จี แบบสมบูรณ์ค่ะ รีวิว Yakuza Like a Dragon
Let's make it epic.
ส่วนตัวนะคะเก่ารัดประทับใจซีรีส์ยากุซ่ามากๆนะคะด้วยความเข้มข้นของเนื้อเรื่องนะในการดำเนินชีวิตด้านมืดค่ะแต่เขาแสดงออกแบบลูกผู้ชายมากๆเลยนะและที่ขาดไม่ได้เลยก็คือมันต้องกาวอ่ะเออเกมมันต้องกาวแล้วก็แบบ acting over อ่ะที่เราเล่นไปแล้วมันดูแบบขำไปแล้วมันก็มีช่วงจังหวะที่ซึ้งไปด้วยอะค่ะสำหรับในภาคนี้ค่ะ Like a Dragon นะคะก็มีการปรับเปลี่ยนอย่างหนักนะจากคิริวเนี่ยก็เปลี่ยนมาเป็น มนุษย์หัวรังนกนะคะนั่นก็คืออิจิบันนั่นเอง
Anything's possible. And I mean anything. I summon you!
กลายเป็นหนุ่มห้าวทรงผมบังเพื่อนเนี่ยนะแล้วก็การเปลี่ยนระบบจากแอคชั่นเนี่ยกลายเป็น อาร์ พี จี Turn Based นะคะซึ่งมันเจ๋งมากเลยค่ะ ยากุซ่าภาคนี้นะคะ Like a Dragon นะก็เป็นการรวมกิมมิคที่ดีเข้าด้วยกันหมดเลยนะในหลายๆด้านจนกลายเป็นเกมที่เรียกว่าเก่าแล้วว่ามันเกือบจะสมบูรณ์แบบมากเลยอะค่ะเริ่มตั้งแต่แบบ ความอยากเป็นฮีโร่ใน Dragon Quest ของตัวเอกอะค่ะมันทำให้กลายเป็นเหตุผลรองรับเพื่อจะเล่นเกมเนี้ยกลายเป็นการต่อสู้แบบ อาร์ พี จี อะ การสร้างทีมอาชีพในเวลาปัจจุบันเนี่ยกลายเป็นฐานอาชีพในเกมอะ เออที่กำหนดแบบค่า stat แล้วก็เทคนิคการต่อสู้ค่ะ ศัตรูตามทางที่ใช้ผู้คนปกติมาบวกความจิตผิดปกติอะแล้วก็จิตกัดสังคมด้วยนะให้มันกลายเป็นคนแปลกๆมากมายเป็นต้นนะคะ ทั้งหมดนั้นเนี่ยมันก็กล่าวเข้าไปอีกอ่ะเออ ถึงแกลลอนบวกกับแบบลีลา acting over ของตัวละครนะมันทำให้เกมนี้มันมีสีสันเยอะมากเลยนะ ทีนี้ เรามาไล่กันทีละอย่างค่ะ เนื้อเรื่องเนี่ย โดยย่อก็คือจิตใจดีงามในสภาพแวดล้อมที่มันไม่อำนวยค่ะจบอันนี้คือเนื้อเรื่องแบบแบบย่อนะ เดี๋ยวเก่าแล้วเนี่ย จบแล้วก็จะแบบ เอามาพูดยาวนะคะ อืมก็ส่วนระบบการเล่นเนี่ยเนื่องจากเกมเนี้ยมันเป็น อาร์ พี จี ค่ะก็ต้องเทียบในมุมของเกม อาร์ พี จี ส่วนตัวนะเก่ารัดว่าระบบ อาร์ พี จี ในยากูซ่าเนี่ย เกาลัดว่าเจ็ดเต็มสิบอ่ะ เออถึงแม้จะเป็นการผสมนะ ระหว่าง อาร์ พี จี อื่นๆมาเกือบทั้งหมดนะ แต่ Yakuza Like a Dragon เนี่ยเขาเลือกที่จะตัดทอนระบบที่เกินความจำเป็นออกไปอะค่ะ แล้วก็แบบระบบที่มันดูวุ่นวายออกไป คือเขาเอาออกหมดเลยนะ แล้วเขาก็พยายามเติมความเป็นตัวเองใส่ลงไปอะทำให้การเล่นส่วนเนี่ยมันสนุกมาก การต่อสู้เนี่ยก็ยังใส่ความแบบขำลงมานะ เวลาเราเล่นเนี่ย การ summon ไก่กุ้ง อะไรแบบเนี้ยท่าพิเศษปากเหม็นนอน กลางดินกินกลางทรายหรือแบบ happy birthday ฟาดเค้กอะไรแบบเนี้ย มันทำให้บางทีก็งงว่าแบบสู้กันแบบนี้นี่นะ คือแบบบวกกันแบบ <laughs> เออ มันก็ตลกดีอะไรเงี้ย แต่เห็นครั้งแรกหลายๆครั้งเนี่ยแบบดูไปแล้วก็ตลกไปอ่ะ เออ ยิ้มนะ ส่วนตัวนะคะของมินิเกมแล้วก็ quest ย่อยก็ทำได้ดีแล้วก็สนุกนะ เออ แล้วก็ยังตลกอยู่ตลอดเวลา คือมันต้อง acting over อ่ะ แล้วมันฮาดีนะ หลายคนเนี่ยเขาอาจจะกังวลนะ ที่เห็นว่ายากุซ่าฉบับนี้มันจะถูกใจฉันไหมนะอะไรเงี้ย โดยส่วนตัวกับรัฐนะเขาเรียกกับรัฐประทับใจมากอะ่ะ เออกับภาคเนี้ย ไม่ว่าจะเป็นแบบอิจิบันหนุ่มหัวรังนกที่แบบว่าทำผม ร้านทำผมทำให้ผิดแล้วหัวฟูเนี่ย เออเขาเป็นหนุ่มเบียวที่ดีที่ดีงามนะ เป็นหนุ่มเบียวที่มีใจดีนะคะ แล้วก็มีมุกตลกในเกมที่แบบ มันเป็นค่อนข้างสากลนิดนึงอะ่ะ เออ เราค่อนข้างดูแล้วเราโอเคเราขำอะ่ะ เออ แล้วก็ความเข้มข้นในเรื่องด้วย แล้วก็ปมด้วย แล้วก็ความกาวแบบ ไม่หลุดธีมด้วยนะ เออ เก่งนะ เออ คือเขากาวนะ เขากาวแต่เขาไม่หลุดธีมเลยนะ เออ ดูแล้วขำอะ ดูแล้วจนขำนะ ทีนี้ เรามาดูข้อเสีย ข้อเสียเนี่ย ที่เล่นมามีอยู่ข้อเดียวจริง ข้อเดียวจริงเลยค่ะ คือสำหรับเกมในภาคนี้ฉาก cutscene ตะคิววินค่ะ ฉาก cutscene เนี่ยเขาก็จะเล่าเป็นแบบบทสนทนา คือ cutscene บางบางฉากเขาก็จะเล่าเป็นบทสนทนาแล้วก็แบบครึ่งตัว เออ ก็จะเป็นครึ่งตัวอย่างเงี้ย แล้วก็คุยเนี่ยมันก็เลยแบบนานมากอะนะ แล้วมันก็อาจจะทำให้เราเนี่ยรู้สึกน่าเบื่อในหลายจังหวะมุมกล้องมันก็จะจ่อแต่ใบหน้าอย่างเดียว แล้วก็หันคุยจ่อใบหน้าอะไรแบบเนี้ย มันก็จะทำให้เรารู้สึกว่าแบบอาจจะแบบเฮ้ย เฮ้ยนานจังเลยฉากมันนานจังเลยอะไรอย่างเงี้ย เออไม่รู้ว่าแบบอาจจะลอกมาจากหนัง อินเดียหรือเปล่าหรืออะไร <laughs> คงไม่หรอก แต่ว่าถ้าแบบ ตอนตื่นเต้นหรือเล่นมุกอ่ะมัน สนุกมากนะ เออ แล้วก็มีแบบชอบมีกล้องดึงหน้าตัวละครในเหตุการณ์ ตึ้ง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 อย่างเงี้ย หรือว่าเขาเอามาจากไหนอินเดียจริงๆนี่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ อันนี้คือข้อเสียข้อเดียว ซึ่งปกติในในยากุซ่า ซีรีส์ก่อนก่อนคือในภาคก่อนเนี่ย เขาจะแบบคุยกันแป๊บหนึ่งแล้วก็ต่อยกัน อ่า แล้วเวลาฉากเนี่ยก็จะ action นิดนึงใช่ไหมคุยปั๊บ action คุยปั๊บ action อะไรเงี้ย แต่อันเนี้ยคือคุยแล้วมันจะคุยนานไง คุยแล้วมันจะเป็นเหมือน อาร์ พี จี อ่ะ เออ มันเป็น อาร์ พี จี แบบ ที่แบบคุยครึ่งตัวแล้วพูดพูดอะไรเงี้ยมันก็อาจจะมีฉากที่แบบว่าเฮ้ยเราเล่นไปนานๆแล้ว รู้สึกน่าเบื่ออะไรเงี้ยแต่ว่า โดยระบบด้วยอะไรอ่ะมันดีแล้วก็ พอเริ่มช่วง ปลายๆช่วงแรกๆช่วงปลายๆเนี่ยก็เริ่มเริ่มจะแบบกลับมาแบบว่า พอลาสู้มันจะมี action ผสม turn-based อะไรแบบเนี้ยเออมันก็เลยทำให้แบบเฮ้ย สนุกนะก็คือข้อเสียแค่อันเดียวเองอาจจะแบบว่าเพราะว่าฉากมันเขาอาจจะจงใจทำแบบนี้ก็ได้นะก็เลยทำให้แบบ เฮ้ยเราเล่นแล้วเรารู้สึกเฮ้ยฉากมันนานมากเลยอะ เออคุยนานมากเลยอะไรแบบเนี้ยนะคะ ซึ่งโดยรวมนะก็เราว่ายากุซ่าภาค Like a Dragon อ่ะมันเป็นเกมที่ดีนะ เออถ้าเกิดใครแบบว่า เบื่อ Open World แบบตีรันฟันแทงจริงจังอะไรเงี้ยก็ลองมาเดินเล่น ที่คามูโรโจเนี่ยลองดู มันคุ้มนะก็เราว่าคุ้มแล้วก็เรื่องราวเนี่ยแบบมันก็สนุกอ่ะเออมันจะมี quest แปลกๆ quest side quest อะไรตลกตลกแปลกๆให้เราได้ทำกันด้วยนะคะ แม้แต่ว่าแบบ เล่นไปอาจจะดูมุกตลกหรืออะไรหรือแบบ summon อะไรอย่างเงี้ยมันก็ทำให้เราสนุกแล้วก็คุ้มค่าแล้วค่ะ
My way.
เก่าลัดเนี่ย ให้คะแนนเก้าเต็มสิบนะสำหรับ เกมเนี้ยเออคือหักแค่เรื่องเดียวเองแค่แบบว่าเรื่องบางฉากคือเหมือนเขาอาจจะเพราะตัวละครใหม่มันอาจจะเสียเวลาปูเรื่องนานอะไรแบบนี้มันอาจก็จะอาจจะเป็นแบบนั้นก็ได้นะคะเลยทำให้เอ้ยบางฉากเนี่ยเราก็รู้สึกแบบเบื่ออะไรเงี้ยเวลาเล่นไปเราก็เฮ้ออืดจังอย่างเงี้ยนะคะ โอเคค่ะก็สำหรับคลิปนี้นะคะก็เราก็ขอจบกัน อุ๊ยตะกี้หาขอจบแต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะแล้วครั้งหน้าจะเอาอะไรมาให้ <laughs> พอเมาส์ให้ฟังอีกก็อย่าลืมติดตามกันอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ไปละบ๊ายบายสวัสดีค่ะ คิวกินค่ะ อ๋อ
What the? These are my friends. This is my quest. And we're about to rise to the top!